สวัสดีค่ะ วันนี้มาแกงป่ากันเนาะ แกงป่า แกงป่า อุ้ยร้อน อุ้ยร้อนร้อนร้อน อุ๊ยหม้ออะไรเขาก็ไม่รู้ ร้อนร้อนร้อน เดี๋ยวเราให้เดือดอีกแป๊บหนึ่งนะคะ <coughs> โอ้ยโทษทีค่ะเสียมารยาท โอ้ยร้อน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  ไอ้แกไม่เหมือนบ้านเราเลย <laughs> โอ้ยตาย นี่แหละ กินแกงป่า นี่ใส่เข้าไปนะคะ โอ้ย แกงเข้าไปค่ะ แกงเข้าไป ใส่เข้าไปให้หมดนี่แหละไม่ต้องเหลือไว้หรอก จะเหลือไว้ทำไม นี่ แกงนะคะ แต่ตัวเองไม่กินค่ะ ไม่ร้อน ไม่ร้อนทำไมหม้อนี้มันร้อนจัง เคี่ยวไปเลย เคี่ยวไปเลย ให้กระดูกเปื่อยๆ มันเดือดปลักปลักปลักปรุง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 กันไปเลย แกงป่านะจ๊ะ แต่ไม่กินจ้ะ แกงให้เขา ดูเดือด เคี่ยวไว้น้ำเกือบแห้งค่ะ ดูเสียงฟังเสียงนะคะ ไม่เคี้ยวไปเลย
แกงเฉยๆเหนียวตะลุ แต่ถ้ามันไม่เป็นมันมาแล้วไอ้นั่นลูกจะทำอะไร เตรียมเหรอ เรื่องอะไรเตรียมในนั้นน่ะ
มันถูกเกินไป
โอ้ยเคี่ยวไว้น้ำแห้งไปเลยหนอนไม่กินนะลูก เสร็จแล้วนะจ้าเสร็จแล้วจ้าแกงป่าจ้า